กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ เห็นเตาอยู่นี่ก็สิเป็นแนวเดียวเลยพี่น้อง <laughs> เป็นหมูกระทะนะจ๊ะ
หมูไทย
หมูนี่ก็
หมูไทย
หมูไทยไม่ใช่หมูย่างเกาหลีนะ ยั่วๆจ้านะจ๊ะค่ำนะไป
อ๋อ
ปิดผู้ใดเปิด
ว่าเป็นยังเป็นดนตรีซิ ตอนนี้เขามีสองเตานะอันนี้เป็นเตาไฮโซนะจ๊ะอันนี้เป็นเตาบานๆตอนนี้เขาอยู่ใส่น้องแม็กเป็นพิธีกรหน่อยพิงนะเร็ว
เอา
เอามาปีหน้าปิดตาแขกคนรอ นี่น้ำจิ้มแบบผสมเอง แอโร่แอโร่ อันนี้หมู
บ่
นี่
ได้โฆษณามันเป็น
อันนี้กุ้ง
เพื่อเขาเขาก่อนเพื่อเขาเขา
เอียกอ่ะ
โฆษณาเขา
คือข้างหน้าเขาแอโร่เด้อแอโร่ แมคโครแม่แมคโคร เอากินยั่วๆให้เบิ่งจะค่ำนั้นเป็นยัง
เฮ้อ
เป็นเผ็ด อันนี้เป็นพี่ชายของอีชันเองนะคะ
อันนี้โทษสองตอน
ลูกของยาย่านั่นเอง
โทษสองตอน
อืมพวกเอ้ย
โอ้ยอกว่ะ
เห็นบ่
อืม
ซื้อมาเฮ็ดเองไหมพี่น้องเนี่ยอย่าให้โทษยั่วๆนะโทษเอายั่วๆนะจะค้ำไว้
หย่อยวะ
ยั่ว
ไอ้โทษไอ้โทษสองตอน
น้ำจิ้มอยู่ใส่
สองตอนเลย
นี่
หมู
บ้านมันกินเบิดขวดเลย
เฮ้ยก็
อ่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
หมูกระทะยั่วๆจ้า
หอน
หอน
เป็นไงแซ่บบ่ยำดีๆ
อร่อย
แซ่บอยู่รสชาติเป็นไงโฆษณาเนี่ยแบบเหมือนในทีวี
หมูนุ่มมากเลย
รสชาติเป็นไงคะ
เอาผู้ใดมาก็เลย
อร่อยกลมกล่อม
ร้านทางร้านเขาได้หมักดีมากเลยนะ
ร้านอะไรเราหมักเองหน่อยเห็นไหมแบงค์โชว์ถาดหม้อหมูหน่อยเร็ว ไปแมคโครมาพี่น้องไป
ยกไปที่เรา
เพื่อเขา
เมื่อย
เพื่อเขา โฆษณาเขา นี่หมักเองซื้อมาถ้าเป็นหมูสามชั้นสไลด์โลละ172 บาท
อืม
ซื้อใส่กันนะ
แมคโครแมคโครแมคโคร
เออแต่บอกดู
จ้าแมคโคร
หมูสไลด์190แม่นบ่
เตานี้จากร้านสังกะสีนะเผื่อเข้า
ว่าสั่ง
ร้านสังกะสี
เซเว่นบันเนาะ
ใส่กระป๋องนึงเด้อ
สังกะปอก
สังกะสีนะ เพื่อเขา
ต้องพี่กัดพร้อม สนับสนุนโดยกุ้งของน้าแพรนะคะ กุ้ง
อันนี้แหละผู้สนับสนุนหลัก
ผู้สนับสนุนหลัก พี่ผู้สนับสนุนอะไรโทนสายเปย์
ฮะ
เฮ้ยแม่นรักบ่รัก
นะจ๊ะ พี่รักรักรักสองรักเลยรัก ผู้ใจดี เลี้ยงนะจ๊ะ
อยู่ดีๆอยู่ยังไง
หาร
อาหาร <laughs> หารส ง ถ้าผุนเป็นเตาแบบ
พอแล้วพอแล้ว
เตาที่
ดูดีดูดี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไฮโซหน่อยจักหน่อย
แต่กินบ่แซ่บ
ไอ้แป้งจับสลากของขวัญปีใหม่บริษัทได้
ไปซื้อเอา
ฮะ <laughs> โอ้บอกอันนี้ซื้อ ออโต้นะจ๊ะออโต้เผื่อเข้าเหมือนกัน <laughs> ออโต้ แก้วเซเว่นโชว์หน่อย เออ
กินแบบซีเซเว่น
นี่ เป็นสีเซเว่นเด้อ
ซีเขา
<laughs> เพื่อเขา
โค้กยังวันนั้นแม่
เพิ่นยั่วๆจ้าจะขั้นนะเว้ย
บัว อยู่มาได้ตอนนี้วันนี้
<laughs> ห่อนแห้ง
อย่าพิง อันไป
ตอนนี้อยู่หมู่บ้านเทพทารินพี่น้องอยู่แหลมฉบังซากกระปอกซอยหนึ่ง ซากกระปอกหนึ่ง
เขาเอินซากระป๋อง
ตรง เนี่ย
สงกรานต์ได้กลับบ้านอยู่สงกรานต์
ชากกระปอก หน้าบ้านมีเซเว่นหน้าบ้านเรามีเซเว่นนะคะจะบอกให้
มาปากซอย
ปากซอยบ้านเรามีเซเว่นนะคะ
แล้วมันมีเซเว่น
กุ้งกุ้งกุ้ง
ด้านหลังติดภูเขา
ด้านหลังติด
ติดคอ
ข้างๆติดแม่น้ำนะคะกับด้านหน้าติดเซเว่น ส่วนตัวบ้านติดธนาคาร
ติดยัง
ติดธนาคารค่ะไอ้ยังนี่
กุ้งยั่วๆจ้า
แสบเลย มาเสิร์ฟพี่น้องก็มี
ซีฟู้ด
ห
ลงแน่จิ
มึกลวกแล้วก็กุ้งคั่วเกลือ อาจารย์
แซ่บก็
มีอย่างอีกเนาะ
แสบอยู่ได้เฮ็ดเองจ้ะ
ของแห้งอีก เฮ็ดเองแซ่บเอง
เฮ็ดเองแสบเอง
นักเลงพอ
นักเลงพ่อพร้อมอันนี้ปลาหมึกยั่วๆจ้าเบิ่งเด้อมันสิฮ้อนบ่
งอน
หวานอยู่ควันอยู่
อ่ะบ่ต้องเป่าเห็นอยู่บ่คนเก่งเขาบ่เป่าเลย
ปลาหมึกยั่วๆจ้า
สีหักโอ้ย
ร้านกันเลย ใหม่แล้วมอน
แห่งอิ่มเนาะ
บิ๊กแบ่งอีกกับลูกออกมาให้แป้งนางไว้
เออลูกเออจะขอ
เน่ลูกแล้วลูกแล้ว
ไอเป็นมาสวรรค์ อิ่มละเอออิ่มแล้ว
เออ อายุยั่วจานจ้ะครับ
พิง
เร็วๆยั่วๆจ้า
เดี๋ยวเอาก่อน
อันนี้ฮะ
เอาก่อน ลิขสิทธิ์เขาบ่นี่บอกนี่
ปากอ่ะ บ่ค่ะ
ลิขสิทธิ์เขาบ่
ฮะ
ยั่วๆจ้านี่
ยั่วๆจ้าอย่าปรับเด้อลิขสิทธิ์เด้อบ่
ลิขสิทธิ์เขาเด้เขาบอกบ่
เออบ่ปรับบ่ปรับไปหยัง
บ่ละบ่บอกละ
แซ่บๆจ้าว่าซี่
บ่ปะน้องเนาะ
ขวดแสบจ้ะ
<laughs> เออ ฮ้อนเด้อพี่น้องอากาศฮ้อนนั่งอยู่หน้าเตา
มันบ่ได้มีลิขสิทธิ์บ่แม่นบ่
บ่มี
มันต้องจดลิขสิทธิ์เหรอ
บ่
ก็จะว่าเอาคำบอกเขามาบอกอยู่
เขาบอกกันเบิด
เอาอะไรอยู่แล้ว ปิดเลยเตาเดินกันเลย
ซุมื้อนี้ บ่ปิดหรอก
เอ้ยลวกผักอยู่
มันสิไหม้ลวกผักอยู่ <laughs> นี่ไหม้ติ
ซุมื้อนี้เขาบ่แพงลิขสิทธิ์กันแล้ว
ยังดอกเดี๋ยวพักกระซุก
แม่นอยู่
เดี๋ยวก็เราบอก
แฮ่งเป็นการโฆษณาให้กันเนาะหมายถึงว่าแบบ
ปะปะปะ เหมือนเพลง
เพลงก็ลองอะไรแบบพวกนี้เลย
เอาเร็วๆยั่วๆจานนะแม่
บ่บ่
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งมันฮ้อน เอานี่น้ำจิ้มเนี่ยเอา
บ่
นี่
อิ่มน้ำมัน กินแต่น้ำมัน
ปลาหมึกยั่วๆจ้า
เอาทานซะอีก
หมึกยั่วๆจ้า
ในพิงอัพแล้วค่ะ
อื้อหือ
รสชาติแน่ texture เป็นอะไรรสสัมผัสเป็นอะไรอธิบายกันนะ
มันมีความจุยซี่ เนื้อปลาหมึก
เหนียวติดฟันเล็กน้อย
มีความชุ่มฉ่ำ
เออ
ของน้ำจิ้ม
เออ
จับนะ
จุยซี่
หวานมันเค็ม
มา เอาแบบเหมือนเขา อัดนะ
อืม เป็นไงคะเป็นไงคะ
เอาไม่ได้อัด
ฮะอาร์ต
หล่อเลย
ตื่นมืด
เอื่อย เลยสิยกเงินไป
เอื่อยก็ส่งมาขายเลย
หอนเด้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวนั่นนะไปบ้างไหมนั่นมันกระทะ
เป็นการเติมทานนะคะ
ระวังหนึ่งสองสาม
ห่อนปะ
ระวังหาดใส่เจ้าของ
หมูสุกเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันสี
ไม่ใช่ไหมนะ
ใส่
ร้อนเกินไปกินบ่
อุ้ยเฮีย
เป็นการเติมทาน เอื่อยมึงยกได้ปะ
ยกเลยบ่เลย
แห้งมันมั้ง ยอมได้อยู่แต่ว่า
กาบมันสิขึ้นนะฮัน
เอ้ย
เอามือจับหู
งูได้ละ
หู หูไต โอ้โห
อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะจ๊ะเสาหลักแอนเสาหลักนะคะ สายเปย์ทั้งสอง
กิน
เป็นไงไปตกปลาตกปลามือนี่ได้กินหมูกระทะ
แต่ก็ได้ปลาหมึก
ตกปลาก็ได้
ในปลาหมึกตกปลาได้ปลาหมึกเห็นไหม
แต่ตัว
เยอะๆใจจังเลยนะแม่
อะไร ก็กินได้
เห็นในหนังคือในโฆษณา
เห็นไหมในห้อยนะ
เจ็บบ่ เจ็บบ่ มาเสิร์ฟๆพี่น้องเดี๋ยวไปขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะคิดฮอดคิดถึงคือเก่า เฮฮาปาร์ตี้กันเบาๆพี่น้องวันหยุดนะจ๊ะ
ก็โตย
เอาปิดคลิปให้นะ ยั่วๆจ้าได้ป่ะ แบ่งปิดคลิปให้นะ รักช้างน้อยๆไว้เอาไว้พอกันคลิปหน้าได้ครับโอเค
ครับ
พอกันคลิปหน้าได้ครับบอกก่อน
ครับ
<laughs> สวัสดีครับนะ
ครับ
สวัสดีจ้าเอาปิดคลิปให้นะเอา
บอกว่า
เร็ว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 
ไปรอ
เร็วเร็ว พอกันคลิปหน้าครับมึงสิ
พอกันคลิปหน้าครับ
หวานเขาปิดไฟแล้ว
กินแล้วเหรอ
ไปจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า ตบตบอีกนะ
เอาไม่ได้เดี๋ยว
ตบตบเอาเดี๋ยวกินกินคำนึงครับไม่ได้ ในหอยขมิ้น
หลับตาหลับตา
เจ็บตีแห้งเลยเจ็บ บ๊ายบายจ้า
โอ้โห